สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ผมจะมารีวิวเมเมทัลกันนะฮะเป็นโปเกมอนหายากนะครับเดี๋ยวไปติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะเล่นก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมในช่วงผ่านในส่วนของคลิป Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกก็ได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดช่องได้กันนะครับผมเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะผมขอแนะนำร้านเติมเกม ACK Game Top Up Center นะครับเป็นร้านเติมเกมราคาถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าหรือว่าเกมใหม่นะครับมีแพ็คต่างๆนะครับให้เติมอย่างมากมายนะครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัย 100% แน่นอนนะฮะก็นะครับอย่าลืมนะฮะเช็คเครดิตเพจใต้คลิปให้ด้วยนะกันนะครับผมอย่าลืมแล้วกัน ACK Game Top Up Center นะครับปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับ โอเคนะครับนี่เลยนะครับเมเมทัลนะฮะตัวนี้ก็หาได้จากกิจกรรมนะฮะจะต้องเติมอย่างเดียวนะครับเพื่อที่จะเอาเศษชิปมารวมกันแล้วเรียกมันออกมานะครับผม นี่ครับร่างเล็กๆก็คือร่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นร่างนี้นะครับก็มี Master Dynamax ครบนะฮะตัวนี้ ผมก็จะรีวิวร่างใหญ่เลยแล้วกันเมเมทัลนะฮะ เมเมทัลเนี่ยนะครับเป็นโปเกมอนธาตุเหล็กนะฮะธาตุเหล็กเลยนะ stat เนี่ยนะครับก่อนแฟลตเนี่ยอยู่ที่ 944 นะถ้าแฟลตก็บวกไป 20% นะครับ เมเมทัลเนี่ยเป็นโปเกมอนโจมตีสายกายภาพนะครับ ATK นะครับ ก็มีพลังโจมตีนะครับอยู่ที่ 133 กายภาพ 133 เวท 103 นะครับป้องกันกายภาพ 153 ป้องกันเวท 153 speed 139 แล้วครับและให้ดูอะไรอย่างหนึ่งคือนี่ครับ เป็นตัวละครที่เลือดเยอะโคตรนะครับ263 นะฮะ ก็ปกติตัวนี้ครับเขาจะไปยืนคู่กันนะฮะ stat คล้ายๆกับอะไรวะกัดหลอดนะฮะเหมือนกัดหลอดเลยนะครับ stat คล้ายๆกันนะ เดี๋ยว นิสัยนะครับก็แนะนำให้เป็นร่าเริงนะครับ กับ อันนึงให้ดูตรงนี้นะครับนิสัย โปเกมอนสายกายภาพครับก็จะเป็นยึดติดกับร่าเริงนะสองอันนี้นะครับ ไปดูคุณสมบัติกันดีกว่านะฮะ โปเกมอนเหล็กนะฮะ ไอดีนี้ผม ยืมเข้ามารีวิวนะฮะ โอเคมีนี่ครับมี master ด้วย สำหรับคุณสมบัติเนี่ยนะครับ คุณสมบัติที่1นะฮะ ก็แนะนำให้เป็น speed up นะตัวนี้เขาไม่ได้เน้นเด่นในการตีอะไรมากนะครับ ก็หรือจะเป็นกัน cri ก็ได้ แล้วก็คุณสมบัติที่2เนี่ยนะครับ ก็จะมี skill ที่น่าสนใจก็ นี่ครับ Adamantium นะครับทำให้ทีมเรานะครับกันผลอัมพาตนะฮะ ลดโอกาสติด cri 40% ด้วยนะครับผมตัวนี้ ถ้าจะเป็นสาย damage หน่อยก็เป็น Moxie นะครับหรือ Adaptability ก็ได้นะครับ แต่ว่า skill นี้ค่อนข้างดีนะครับเป็น skill พิเศษเฉพาะทางของเขาเองนะฮะตัวนี้ อ่ะโอเค แล้วเราถัดไปนะครับเราไปดูกันต่อ ในส่วนของ ค่าความสัมพันธ์นะฮะ ก็สำหรับตัวนี้ครับก็ไม่ได้มีจับแบบโยงแบบระดับสูงนะฮะก็มีกัตลอดครับกัตลอดให้เป็นโจมตีกายภาพเนาะ เลจิกิกัสนะครับให้เป็น speed นะครับ เอเวอร์ทัลให้เป็นเลือดนะครับ แล้วก็ไคโอกาให้เป็นโจมตีกายภาพเนาะ เพราะฉะนั้นโจมตีกายภาพจะได้อยู่2ตัวนะครับ speed 1เลือดอีก1นะครับตรงนี้ ในส่วนของอาวุธเนาะเขามีอาวุธของเขาเองอยู่แล้วนะฮะ อาวุธเฉพาะของเขานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ นี่เลยครับอาวุธมันมีชื่อว่า โบลิควิดโกนะฮะโบลิควิดโกเนี่ยเมื่อเราใส่ให้เมเมทัลเนี่ย ร่างไดแม็กนะครับ จะสามารถนะครับทำการอัปเกรด คลิกนะฮะตรงนี้แล้วก็ ในส่วนของ stat ของมันเนี่ยก็ได้ตามนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นอาวุธของเขาเองนะฮะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ พวกอาร์บิคอนเนี่ยก็อัปเกรดตามตีบวกเนาะแล้วก็ริบบิ้นหาใส่ได้ปกติ นะครับ เราไปส่อง skill กันดีกว่าผมอยากเห็น skill ละนะครับ ตัวที่ก็ไม่เคยได้สัมผัสตัวนี้เหมือนกันนะฮะแต่ว่า มีน้องๆที่เล่นสายเติมมาเล่าให้ฟังว่าแม่งถึกจริงๆนะ โอเค ตัวนี้ครับมาดู passive กันหน่อยนะครับ passive มีชื่อว่า Metal Erosion นะฮะ ก็ในการต่อสู้จะเพิ่มนะครับ SP ของตัวเองสูงสุดถึง 10% นะฮะเลือดเยอะนั่นเองนะ ต่อมานะครับจะเป็น skill โจมตีท่าที่ 1 Armor Protection Armor Protection ครับจะทำการเพิ่ม Armor Protection ให้กับทีมของเรา1 turn damage ที่ได้รับแต่ละครั้งจะไม่เกิน 25% จากค่าสูงสุดโคตรดีผมถึงบอกแม่งโคตรถึกนะฮะ ทำให้ทีมของเราถึกมากๆนะฮะ คือต่อให้ตัวที่มันตีแบบว่าทะลุทะลวง damage หนักๆมันก็ไม่เกิน 25% นะฮะถือว่าโหดมากๆนะครับเป็น โล่เกราะโคตรถึกนะฮะอันนี้นะครับผมต่อไปเป็น Magnetic Storm นะฮะ Magnetic Storm ก็เป็น skill โจมตีธาตุสายฟ้านะครับเป็น skill damage หมู่นะ จะเพิ่ม damage 50% นะครับ ให้กับโปเกมอนฝ่ายเหล็กของเราทั้งหมด ประเด็นคือนะครับออก skill เสร็จแล้ว ได้ buff นะครับ buff ธาตุเหล็กด้วยนะ Buff ธาตุเหล็กนะครับ จริงๆธาตุเหล็กนี่ ยังไม่เคยเห็นมีใครเล่นแบบเหล็กจริงๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้เมเมทัลเล่นเนี่ยจะได้ buff damage 50%เลย นะครับ skill ถัดไปเป็น Double Iron Blast นะฮะ Double Iron Blast เนี่ยจะเป็น skill เดี่ยวนะ โจมตีธาตุเหล็กนะครับ damage 70 โอเคไหมฮะ ultimate เป็น Meltdown นะฮะ Meltdown เนี่ยจะเป็นการสร้าง damage นะครับธาตุเหล็กนะฮะต่อศัตรู 1 ครั้งนะครับผม เพิ่ม damage นะครับ 100%นะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นธาตุเหล็กทั้งหมด ธาตุนี้นะครับเพิ่ม 50 แต่ ultimate คือ 100%เหมือนเราใช้ตัว buff ธาตุอะนะฮะ มันก็เหมือนเป็นตัวธาตุตัวหนึ่งอะนะครับผม หลังจากเพื่อนร่วมทีมนะครับ ปล่อย skill นะครับ โจมตีผลจะหายไปนะฮะง่ายๆเลย buff ให้ 1 ครั้งแล้วปล่อย นะครับโคตรดีนะฮะ ยังเถื่อนนะครับผมโอ้โห buff อย่างดีเลย อ่ะโอเค ต่อไป skill ยีนครับเป็น Defense Gene นะฮะก็ได้รับผล damage เบาลง 10% นะครับในส่วนของ skill ลูกลับครับก็ใส่ไปเลยนะฮะเต็มที่เลยพวกโลมันตะเนี่ยกัน damage นะครับ critical ป้องกันอย่างเงี้ยใส่ได้นะครับ speed up เนี่ยดีเลยเด้งเลือดนี่อันนี้แนะนำเลยเด้งเลือดต้องมีนะครับ บำบัดดอกไม้นะครับถ้ามีก็ใส่นะครับ บำบัดดอกไม้เด้งลงเด้งเลือดต่างๆใส่ได้เลยนะครับตรงนี้ เครื่องประดับนะฮะแนะนำพื้นฐานเลยนะครับ กรอบทองนะครับใส่อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ประดับ basic นะครับทองคำใส่เป็น Supreme Set Supreme Set เนี่ยจะได้ทั้งพลังโจมตีพลังป้องกันและ critical นะ แต่ถ้าจะให้ตรงสายของมันเนี่ย แนะนำให้ใส่เป็นพวก ชุดที่มันถึกๆหน่อยนะครับ ชุดถึกๆเนี่ยก็จะเป็นพวก Deity Deity ก็จะมี เกี่ยวกับเรื่องพลังป้องกันนะครับผม แล้วก็จะมีพวก Persistent เป็น Critical นะ Eternal แล้วกัน Eternal ก็จะถึกหน่อยนะครับ Eternal เนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับ Melmetal นะใส่ได้นะครับผม Eternal Ho-Oh โหดหน่อยก็ใส่ Ho-Oh ได้นะครับประมาณนี้ ตีบวกก็ 25 ครับ เพราะว่าเขามีร่าง Master นะครับผม อ่ะโอเค ไปดู ร่าง Master กันหน่อยนึง ผมอยากดูร่าง Master มากๆสำหรับร่าง Master เนี่ย ไหนอ่ะร่าง Master นะครับให้ดูเลย ร่าง Master เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติเพิ่มมาอีก2นะฮะจะมีคุณสมบัติที่ 3 เพิ่มมา สำหรับคุณสมบัติที่3เนี่ยนะครับถ้าเกิดผมมองนะ ถ้าจะให้ตรงสายนะครับจริงๆแม่งเล่นได้หลายอย่างมากนะฮะ ถ้าเน้น damage cri นะครับให้เป็น sniper นะครับหรือจะเป็นนะครับ damage ชนะธาตุ ถ้าจะเน้นนะครับทำให้เพื่อนถึกๆหน่อยก็จะเป็นนี้ ถึกๆหน่อยนะครับ แล้วก็คุณสมบัติที่ 4 นะครับ อันนี้จะเป็นอันเนี้ยเป็น Perfect Conductor อันเนี้ยจะเป็นคุณสมบัติพิเศษของ Melmetal นะครับ มีแค่ตัวมันเองนี่แหละ เพิ่มนะครับ damage 20%ให้กับโปเกมอนฝ่ายเหล็กของเรา เพิ่มอีกแล้วนะ buff skill ของมันก็เพิ่มอยู่แล้วนะ แล้วมาเจอ Protect Conductor อีกก็เพิ่มอีกนะครับผม แล้วก็ลด damage ที่ได้รับจากการโจมตีธาตุไฟฟ้าอีก 50% นะครับ หรือจะเป็น damage skill ตัวเองเพิ่ม 20 ก็ได้ แต่ว่าจะได้แค่ตัวเดียว ถูกไหมฮะ แต่ว่าเมื่อกี้คืออันนี้ทั้งทีม 15% นะครับ damage Store Power X นะฮะ แต่ว่านี่ครับคุณสมบัติตัวนี้จะดีกว่า เป็นคุณสมบัติเฉพาะเลย ต่อมานะครับเราไปดูในส่วนของพวก skill ที่พอเปลี่ยนเป็น Master ดีกว่า แน่นอนครับสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาหลังจากเปลี่ยน Master เนี่ยก็คือMetal Erosion ตรงนี้นะครับ เดิมทีจะได้แค่เลือด 10%เนาะ ตอนนี้เนี่ยมันจะมีการเพิ่มเลือด 20%แล้วก็พลังโจมตี 20%นะครับให้กับโปเกมอนธาตุเหล็กตัวอื่นๆนะครับ ทุกๆ turn ก็จะเพิ่มอีก 5%สะสมได้ 10 ชั้นก็คือ 50%โคตรโหดนะฮะ โคตรโหดนะครับ แม่งเป็นทั้งแท้งนะครับ เป็นทั้ง buff โคตรดีอะนะฮะตัวนี้นะครับ มันถึงต้องมีขายไง มันต้องเติมไง มันไม่ใช่ตัวที่สายฟรีจะหยิบต้องหยิบมาใช้ได้นะฮะ ต้องเติมเนี่ยนะฮะ อ่ะ ต่อมานะครับ skill ถัดไปนะฮะ ที่เพิ่มอันนี้ไม่เหมือนอันนี้ไม่เปลี่ยนนะฮะ อันนี้ก็ไม่เปลี่ยน อันนี้เปลี่ยนก็คือ damage แรงขึ้นเป็น 50 นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เพิ่มขึ้นเป็น 80 นะครับ ultimate เพิ่มขึ้นเป็น 660 นะครับผม ส่วน skill Z นะ skill Z นะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือ Z Armor เนี่ย ถ้าเกิดเรากด skill Z Z Armor Position ไอ้ Protection เนี่ย มันจะโดน damage ครั้งละไม่เกิน 10%นะครับ ตอนแรก 25 ใช่ไหมไอ้นี่แม่งลดต่ำลง 10%อีกอะโอ้โห โคตรโหดนะครับ โคตรถึกนะครับผม อันนี้เหมือนเดิมเนาะ อันนี้ อ่ะ โอเค อันนี้ก็ Z นะครับ Double Iron Bash นะครับ นอกจากการโจมตีปกติแล้วเนี่ย พอเราใช้ skill Z เนาะ ก็จะมีเรื่องการลดนะครับ speed ฝ่ายตรงข้ามถาวรอีก 20%เอาละครับ มี debuff เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งนะฮะ แล้วก็นี่เลยครับ Z Meltdown นะฮะ Z Meltdown เนี่ย สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะ ก็คือสามารถโจมตีโปเกมอนที่บินอยู่ดำน้ำเจาะดินติด Shadow Force ได้นะครับผม โหดโคตรๆนะครับผมตรงนี้ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ได้เวลานะครับ เอามาลองใช้งานกันดูหน่อยนึง ผมก็ยังไม่เคยได้ทดสอบนะครับ ก็จะมาทดสอบกันมาในวันนี้แหละ2 ล้าน 4เนาะ จัดไปนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ สู้กับใครดีวะเนี่ย ให้ดู skill เฉยๆนะ ไม่ได้จงใจจะสู้อะไรขนาดนั้นอ่ะลองดูสู้เฉยๆอยากรู้อะอยากเห็น skill นะฮะเท่ๆ หน้าที่หลักของมันก็คือแท้งอะ แท้งกับ เพิ่ม buff อะหลักๆอ่ะมาถึงก็เปิด skill นี้ก่อนเลย มันเป็น skill ที่เป็น เพิ่มในส่วนของ ความถึกทน มา อ่ะใช้ skill สายฟ้านะครับ นี่ skill กลุ่มนะ อ่ะ skill เหล็ก ใช้เป็นหมุนนะ อุ้ยโดน รอดไหม แพ้ไฟนะไปสู้กับไฟไม่ดีนะ ธาตุเหล็กแพ้ไฟเต็มๆเฮ้ยผมลองสู้กับตัวนี้อันนี้ไงตัวนี้ก่อน จริงๆต้องเก็บไอ้ตัวนั้นก่อนข้างบน อ่ะไป อ่ะให้ดูเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมเร่งเลย อ่ะถือก่อน สู้คนเดียว อ่ะไป อุ้ย ตัวหลักของ ID นี้เขาเป็นแบ็คไวท์นะฮะเอาไม่ได้อัพตัวนี้ไว้ ไป แช่แข็งไปดิร้องโดนครับเหลือตัวเดียว นี่เปิด buff มาลงมาดิ ลงมาลงมาลงมาให้มันลงมาก่อน เอาดิแช่แข็งไปดิ ชืบ ไม่ลงมานะเอาลงมาแล้ว เพิ่ม buff ก่อน ไอ้เหี้ยโดนไปดิ โดนไปดิ สายฟ้า สายฟ้าไม่ค่อยแรงครับแค่40เอง เน้นเปิด buff ซะส่วนใหญ่ เพราะถ้าดัน master ผมว่า master เก่งมาก แนะนำให้ทำเป็น master ไปเลยนะครับร่างนี้จะยังไม่ค่อยโหดเท่าร่าง master เวลาเราจัดทีมเนี่ยนะครับ แนะนำนะครับผมเห็นนะเขาจะเล่นอยู่ทีมเดียวเลย นะครับหลักๆเลยนะฮะ ก็คือนี่ครับให้ยืนกับเจ้านี่ครับ Sword King ก็คือซาเชียนครับ กับตัวนี้ครับชิลคิงซามาซันต้าครับจบนะฮะ จบครบในชุดเดียวนะฮะ เมเมทัล master ซาเชียน master ซามาซันต้า master ทุกคนเคยเห็นไหมครับว่าพวก top เซิร์ฟเขาเล่นกันจะประมาณนี้นะครับ ตัวอื่นถามว่าน่าลองไหมก็มีพวก อีมอก้านะครับก็ลองได้นะครับ แล้วก็ซินเดะก็ได้นะครับจะถึกๆหน่อยถ้าเราไม่มี Sword King อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีพวกตัวเนี้ย สุริยราคาอย่างเงี้ยเล่นได้นะครับมากิน่า อะไรอย่างเงี้ยเล่นได้นะครับที่เหลือ ไม่โอเคแต่ว่าที่ดีที่สุดก็คือตัวนี้ ซามาเซนต้า master ซาเชียน master แล้วก็ เมเมทัล master นะฮะอ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ